เซตใหญ่พร้อมเปิดอู่มอเตอร์ไซค์นะครับวันนี้นะครับ OSUKA จัดเซตใหญ่ๆแบบนี้นะครับมาให้แล้วนะครับแล้วก็บอกเลยว่าของแถมสุดพรีเมียมมาจัดเต็มในเซตนี้อย่างแน่นอนนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าสินค้าในเซตนี้มีอะไรบ้างนะครับต้องบอกเลยว่างานทุกอย่างที่ต้องใช้ในอู่มอเตอร์ไซค์นะครับไม่ว่าจะเป็นตัวบล็อกนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวสว่านนะครับหรือแม้กระทั่งตัวหินเจียแล้วก็ไฟฉายนะครับตัวนี้นะครับจัดเซตมาในเซตอู่มอเตอร์ไซค์นี้ให้หมดแล้วนะครับแล้วก็รวมไปถึงนะครับเซตลูกบล็อกนะครับตัวนี้ number ที่ต้องใช้จริงๆนะครับทุกเบอร์นะครับนี่มาให้กันทั้งหมด10 ลูกในเซตนี้นะครับรวมไปถึงตัวแท่นชาร์จมีแบต4ก้อนให้แล้วต้องมีแท่นชาร์จพอร์ตคู่ด้วยนะครับตัวนี้สามารถใช้งานชาร์จเร็วอย่างแน่นอนนะครับและแบตเตอรี่ที่แถมไปในเซตนี้นะครับก็จะมีแบต5แอมป์นะครับ1ก้อนแบต4แอมป์1ก้อนแบต2แอมป์2ก้อนนะครับไปจุใจทั้งหมด4ก้อนกันเลยทีเดียวและที่สำคัญนะครับในเซตนี้นะครับผมแถมนะครับเป็นกระเป๋านะครับงานช่างของ OSUKA เกรดพรีเมียมแบบนี้ไปเลยนะครับและที่สำคัญที่สุดคือเสื้อตัวนี้แหละครับ เสื้อ OSUKA XU 8 ริ้วนะครับนี่ ตัวนี้เป็น limited แน่นอนนะครับเพราะว่าเราแจกกันแค่ภายในนะครับแล้วก็แต่ครั้งนี้นะครับพอจัดเซต combo มาอย่างนี้เพื่อนๆหลายๆคนอยากได้ผมจัดให้มาในเซตนี้เพียงแค่กดสั่งจากราคาปกตินะครับ 11,860 บาทนะครับเราไม่ขายนะครับทั้งเซตนี้เราขายเพียงแค่ 8,180 บาทเท่านั้นนะครับได้ของแถมไปครบแบบนี้ได้ไปทั้งหมด12ชิ้นนะครับในราคา 8,180 บาทเท่านั้นนะครับหากสนใจสั่งซื้อเซตนี้นะครับกดเข้ามาที่ตะกร้าด้านล่างนี้ได้เลยครับ